ต่อไปเชิญท่านรงค์ ตามด้วยท่านปฏิพัฒน์สันติพาดาเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพผมรองศาสตราจารย์รงค์บุญสวยขวัญขออนุญาตหารือสองเรื่องครับเรื่องแรกเรื่องระบบน้ำของเมืองนคร เรื่องที่สองเรื่องสายไฟฟ้าลงใต้ดินถนนราชดำเนินจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เรื่องแรกครับท่านประธานครับเรื่องระบบน้ำของเมืองนคร ผมได้หารือในที่ประชุมและได้อภิปรายในที่ประชุมหลายครั้ง ปรากฏการณ์ของน้ำเมืองนครมีทั้งน้ำท่วมบ่อยทุกปีและน้ำขาดแคลนขาดแคลนกันทำน้ำประปาขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานครับท่านประธานที่เคารพครับชาวบ้านนักวิชาการในพื้นที่เขาได้วิเคราะห์และฝากผมมานำเสนอท่านประธานเพื่อไปบอกสำนักงานคณะกรรมการน้ำแห่งชาติ ไปบอกกรมชลประทาน ไปบอกกระทรวงมหาดไทยบอกว่า ฝากความคิดเรื่องการทำ action plan หรือแผนปฏิบัติการน้ำเมืองนครโดยรองรับกับสถานการณ์คลองบรรเทาอุทกภัยตามแนวพระราชดำริหรือคลองผันน้ำเลี่ยงเมืองนคร มองคลองผันน้ำเลี่ยงเมืองนครหรือโครงการพระราชดำริเป็นตัวตั้งแล้วทุกหน่วยงานออกแผนปฏิบัติการตั้งแต่ปีห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก คลองผันน้ำเสร็จชาวบ้านก็จะได้ใช้น้ำชาวเมืองนครก็จะได้น้ำประปาที่มีปริมาณน้ำเพียงพอน้ำมีคุณภาพส่วนเรื่องที่สองครับท่านประธานครับเรื่องสายไฟลงใต้ดินถนนราชดำเนินจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อรองรับเมืองเก่าเมืองโบราณตามมติครม.และเป็นไปตามการขับเคลื่อนของชมรมรักบ้านเกิดที่มีโกแอดร้านโกปีเมืองนครนายแพทย์บัญชาพงษ์พนิชที่พยายามจะปลุกปล้ำวัด จันทวัดจันทร์เพื่อที่จะ รักษาความเป็นสถาปัตยกรรมภาคใต้คุณสุเมธสถาปนิกโกจิวพยายามจะรื้อฟื้นพวกท่าวังกลุ่มคนเหล่านี้ครับพยายามจะรื้อฟื้นความเป็นท่าวังเมืองเก่าให้รื้อฟื้นขึ้นมาเพราะงั้นสายไฟลงใต้ดิน ที่ถนนราชดำเนินช่วงตั้งแต่สี่แยกตลาดแขกถึงหน้าค่ายวชิราวุธ ขออนุญาตให้ คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดเพื่อให้สายไฟลงใต้ดินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทำให้เมืองมีความสะอาดสวยหรือฟื้นเป็นเมืองเก่าเพื่อรองรับการท่องเที่ยวที่จะตามมาในอนาคตครับท่านประธานครับชาวบ้านฝากมาสองเรื่องครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ก่อนที่